โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็เป็น ไอ ดี จากทางบ้านนะก็เป็น ไอ ดี ของน้อง อี คิว นะที่ได้ส่งมาให้ทาง KORNSUS เนี่ยได้ทำการถลุง ruby ถึง สองพัน ruby นะแล้วก็ยังมีการันตีด้วยนะผมทุกคนสำหรับเออรอบนี้นะถ้าเกิดผมเปิดสิบครั้งเนี่ยหรือว่า สองพัน ruby เนี่ยผมจะได้กล่องสุ่มเกียร์หกถึงเจ็ดดาวหนึ่งกล่องนะผมทุกคนก็ ไอ ดี ทางบ้านนะอยู่ในกำมือของผมแล้วนะถ้าผมบีบก็ตายถ้าผมคายก็รอดนะผมทุกคนแต่ถ้าเกลือก็เกิดเอ้ยไม่เกลือก็เกิดนะผมทุกคนแต่ถ้าเกลือก็ดับนะอ่ะก็บอกเลยนะผมทุกคนว่าเกียร์รอบนี้ก่อนมองว่าเออไอ้กล่องของเอลซ่าเนี่ยน่าจะเป็นชิ้นที่ดีที่สุดของรอบนี้แล้วนะเพราะว่าเป็นเกียร์ธาตุไม้นะผมทุกคนที่มี option ลดได้แล้วก็หลบ skill แล้วก็พลังชีวิตด้วยนะก่อนมองว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะก่อนมองว่าอย่างน้อยอ่ะทุกคนควรมีไว้สักสองอันเว้ยอนาคตอ่ะคือใช้งานได้ยาวๆมากๆใช้งานอีกสามปีก็ยังใช้ได้อยู่เลยนะสำหรับเกียร์ชิ้นนี้นะแบบไม่ตก meta นะก่อนมองว่ามันไม่ตกนะอ่ะนอกจากจะมีเกียร์แปดดาวมาอันนั้นอาจจะตกกันได้นะผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า rate drop เนี่ยคือเท่าไหร่นะ rate drop มีทั้งหมดคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะผมทุกคนก็คือการเปิดหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยก็จะได้อันนี้ประมาณหนึ่งอันนะผมทุกคนหนึ่งร้อยครั้งแป๊บหนึ่งประมาณเท่าไหร่วะก็คือเปิดประมาณ ห้าพัน ruby อ่ะทุกคนจะได้ชิ้นนี้ประมาณหนึ่งชิ้นนะถ้าเกิดตีเป็นอัตราส่วนและเปอร์เซ็นต์นะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการเปิดกันเลยละกันนะผมทุกคนว่าเราจะได้อะไรบ้างนะผมทุกคนโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โห โอ้โหทางบ้านวงการเกมทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะเกลือนะสำหรับตู้นี้นะก่อนมองว่าใครที่มีแบบว่า ruby น้อยๆแบบห้าร้อยเอ้ยหกร้อย ruby เจ็ดร้อยแปดร้อยพันหนึ่งอะไรเงี้ยสองร้อย ruby เงี้ยก่อนมองว่าถ้าเกิดเปิดปุ๊บเหมือนเอา ruby ไปโยนลงคลองให้ปลากินเลยนะก่อนมองว่าถ้าเกิดจะเปิดอันเนี้ยต้องมีสักเอาถึงการันตีอ่ะกำลังดีนะผมทุกคน เก็บไว้เลยนะผมทุกคนคือรางวัลของคนอดทนรอมันสวยงามเสมอนะอ่าโอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเราทำการเปิดเลยละกันนะก็แนะนำนะผมทุกคนว่าถ้าเกิดใครที่จะเปิดอะไรให้แนะนำแบบคือให้เปิดให้ถึงการันตีเลยนะผมทุกคนมันมันนานหน่อยเราต้องเลือกรอบให้ดีๆนะอ่ารอบไหนที่แบบว่าไม่ควรเปิดก็เก็บรูบี้เอาไว้นะผมทุกคนแต่ว่าการเปิดได้ห้าดาวหกอันเงี้ยก่อนมองว่าเหมือนสกัดดาวรุ่งทีมทางบ้านมากเลยนะเดี๋ยวเราทำการเปิดต่อเลยละกันนะผมทุกคนก็รอบที่สามนะรอบนี้เบ๊ะเบ๊ะโอ้โห โอ้เรียบร้อยอุ้ยอ้าวก็ได้เกียร์เออของรอบนี้มาแล้วนะผมทุกคนอันนี้ก็เป็นเกียร์ของตัวกันบินนะก่อนมองว่าน่าจะใส่ตัวกันบินได้อยู่นะผมทุกคนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับชิ้นนี้นะลดแร่ เดี๋ยวเราเปิดต่อเลยละกันนะผมทุกคนก็ขอเป็นเกียร์เจ็ดดาวมานะเพราะว่าเป็นไอดีทางบ้านไงแล้วเขากำลังปั้นทีมแบบกำลังจะเกิดเลยนะผมทุกคน คือมันอยู่ในกำมือของผมแล้วอะชะตากรรมของไอดีนี้นะ ก็ผมขอใช้สูตรเจ็ดครั้งดีกว่านะผมทุกคนเพราะว่ามันเปิดไม่ออกเลยนะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเปิดครั้งที่เจ็ดรู้เรื่องนะผมทุกคนเจ็ดดาวมาเบ๊ะเบ๊ะหูโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไม่นะโอ้โหตามภาพที่คิดเอาไว้นะผมทุกคนเจ็ดดาวมา ไม่รู้นะผมทุกคนว่ามาไอดีไหนนะก็รู้เรื่องเลยนะผมทุกคนห้าดาวหกชิ้นนะ ผมว่ามันเป็นที่มือผมมากกว่านะผมก็อยากให้ทางบ้านได้ของดีๆนะผมทุกคนแต่ว่ามันคือมือผมมันเกลือเออโอเค โอ้โหเปิดต่อทุกคนดูดิ โอ้โหโคตรทุเรศอะทุกคนดูห้าดาวดิ เราเปิดสองครั้ง โอกาสคือเราเปิดสองครั้งใช่ไหมเมื่อกี้เราได้ห้าดาวทั้งหมดสิบเอ็ดชิ้นนะได้หกดาวหนึ่งชิ้นคือเป็นอัตรา drop ที่เลวร้ายมากๆเลยนะผมทุกคนก็คือมันมันเกลือเกินไปอะวงการเกมแบบเล่นงานในกรเกินนะทุกคน โบะโบะโอ้โห โอ้โห โอ้โหทุกคนหน้ากูมืด มืดจัดเลยทุกคนมืดตึ๊บเลยทุกคนก็คือแบบว่าเกลือจัดๆเลยนะได้หกดาวห้าดาวหกชิ้นอีกแล้วนะโอ้ผมมองว่าตู้บนแม่งหวังผลไม่ได้จริงๆว่ะเราไปเปิดตู้ล่างอยู่นะผมมองว่าตู้ล่างเนี่ยออกบ่อยออกบ่อยกว่านะผมไม่รู้เพราะอะไรนะแต่ผมมองว่าตู้ล่างออกบ่อยกว่านะ อ่าก็โอ้โหตู้ไหนๆก็เกลือนะผมทุกคนผมมองว่าอาจจะเป็นที่คนเปิดจริงๆนั่นแหละ ก็ใครที่เปิดได้ในกี่รูบี้บอกผมด้วยนะโอ้โห สุดๆอะ รอบนี้นะสำหรับรอบนี้ก่อนมองว่าสุดๆนะ ก็อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแย่นะ เปิดต่อเลยรอบสุดท้ายนะผมทุกคนโบ๊ะโบ๊ะโอเค โอ้โห ไม่ออกนะผมทุกคน สองพัน รูบี้ยังไม่ออกเลยอ่ะต้องพกมาเท่าไหร่วะคือต้องพกมาสัก เจ็ดพัน รูบี้นะผมมองโอ้ เจ็ดพัน รูบี้มันเท่าไหร่วะเช็คเงินก่อนนะก็ หนึ่งพันหกร้อยโอ้โห คูณเจ็ดนะผมทุกคน ก็ประมาณนั้นนะผมทุกคนเป็นหมื่นอ่ะถ้าเกิดใครอยากเอาเกียร์รอบนี้ให้อยู่ผมมองว่าต้องเติมเป็นหมื่นนะอ่าเดี๋ยวไอดีหลักของผมจะต้องพิจารณาดูก่อนนะผมทุกคนเพราะว่ามันมันมีเกียร์ค่อนข้างจะเข้มแล้วนะแต่ไม่เป็นไรนะผมทุกคน ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของน้องทางบ้านแล้วเราก็ได้ถึงรอบการันตีนะผมทุกคน มารอบการันตีสุ่มอุปกรณ์ หกถึงเจ็ด ดาวนะใครที่แบบว่าเอออยากได้เกียร์เจ็ดดาวมันก็ยังไม่การันตีให้อยู่ดีมันการันตีแค่ตอน เจ็ดพัน รูบี้นะผมทุกคนสำหรับรอบนี้นะเปิด โอ้ย เกินไปวงการเกมมึงเล่นงานกูเกินเล่นงานทางบ้านเกินนะผมทุกคนทางบ้านไอดีนี้ที่กำลังจะได้ไปเช็คอินที่อำเภอนะมีทั้งเอลซ่าแล้วก็อาม่านะแล้วก็ตู้สล็อตโอ้โห shotgun โอเคโอ้โหตัวดีๆเยอะเลยนะผมทุกคนแต่มาเจอไอ้กอนเปิดเกียร์ให้ก็หลับสนิทนะผมทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันที่ไอดีต่อไปเลยแล้วกันนะ โอเคครับ ก็มาต่อกันที่ ไอ ดี หลักนะ ก็คลิปนี้นะผมจะขอความเห็นของเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ก็คือผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะเติมเปิดเอาเอลซ่ากับนัตสึดีหรือเปล่านะ เพราะว่าตำแหน่งในทีมของผมตอนนี้คือผมไม่ได้ต้องการมาทั้งคู่เลย ผมต้องการตัวที่มีความสามารถ hyper นะ แต่ว่าผมเห็นรีวิวแล้วผมก็ได้ลองเล่นเองเนี่ยผมมองว่าเอลซ่าแม่งอย่างโหดเลยว่ะ ผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ แต่ส่วนนัตสึนี่คือผมผมอันนี้ตรงๆนะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกว่าเฉยๆนะ แต่ส่วนเอลซ่าเนี่ยผมมองว่า skill แม่งลึกและก็แรงมากเลย แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่า buff เดือนนี้หรือเปล่านะ ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเติม ruby ยากหรือว่าอะไรเลยนะผมทุกคนปัญหามันก็คือจะเอาเงินจากไหนมาเติมเอา ruby นะ ก็เป้าหมายในเดือนนี้ของผมเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดเอาเกียร์ตรงนี้ดีเปล่านะเกียร์อันนี้ก็ค่อนข้างจะดีมีเวลาให้ผมคิดตั้งสองวันนะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเติมดูนะผมทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ ก็คือรอบนี้ก่อนบอกเลยนะว่า ถ้าเติม เจ็ดพัน ruby อ่ะแป๊บหนึ่งโอ้โหเกียร์เจ็บหนักที่หมายหลักหมื่นนะทุกคนน่าจะประมาณหมื่นต้นๆนะสำหรับ ไอ ดี นี้ ก็วันนี้ผมยังไม่มีแผนว่าจะเติมนะ แต่ว่าในอีกสองวันข้างหน้ามันก็ไม่แน่นะผมทุกคนก่อนที่ตู้จะหมดเวลานะ ก็วันนี้ Ranger ที่ผมจะ draft นะผมทุกคนเดี๋ยวผมขอ draft Ranger ก่อนละกันนะ Ranger ที่ผมจะเอาไป พี วี พี ให้ทุกคนได้ดูโอ้โหนี่คือคลัง Ranger ของผมนะ อ่าก็มีฮิมาโอริสองตัวนะไว้เล่น combo ระเบิดแร่นะแล้วก็มีตัวบินนะ อ่าก็ประมาณนี้นะไว้วิ่งส่วนตัวจุตินี่ก็จะมีเยอะหน่อยนะผมเนี่ยซื้อทุกวันเลยวันละหมื่นสองพันหมื่นสองพันเพชรม่วงนะสำหรับใครที่ปั้นป้ายแดงอยู่เนี่ยก็อย่าลืมไปซื้อกันทุกวันนะผมทุกคนอันนี้เป็นเคล็ดลับความเทพของเออเราเราเลยนะสำหรับใครที่กำลังปั้นอยู่นะอ่าตอนนี้ผมก็ได้ draft Ranger ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนเป็น Ranger ตามนี้นะแล้วส่วนใครที่ถามว่าผมเนี่ยใช้ทำไมถึงใช้ดัตอันต้านี้หลายคลิปมากเลยนะทั้งๆที่ว่าดัต hyper มาทั้งอึดกว่าตายเกิดได้เออตายเกิดได้แล้วก็มีเลือดเพิ่มขึ้นมาคือมันตายยากกว่านั่นเองนะผมทุกคนแต่ทุกคนลองมาคิดในมุมของผมนะก็คือดัตหนึ่งตัวมันก็ stun ได้เท่านั้นนะทุกคนแต่ถ้าดัตสองตัวมันก็มีโอกาสติด stun มากกว่าดัตหนึ่งตัวเยอะอยู่แล้วนะผมทุกคนก็คือผมเนี่ยเอามันมาเพิ่มอัตราการ stun นั่นเองนะผมทุกคนยิ่ง stun เยอะยิ่งสามารถพลิกเกมได้เยอะนะอ่ะสำหรับดัตนะผมทุกคนมันเป็นตัวที่เลวร้ายที่สุดมันเป็นตัวที่ฆ่าแฝงเยอะที่สุดในเกมอยู่แล้วนะผมทุกคนสำหรับสายพลังนะมันเป็นตัวที่ฆ่าไม่ตายขนาดเจอท่าที่ชนะทางมันก็ก็ฆ่ามันยากอะทุกคนก่อนมองนะว่าตัวมันเฟี้ยวที่สุดนะสำหรับตอนนี้นะอ่าโอเคครับแล้วผมเนี่ยจะไปทำการ พี วี พี เลยละกันนะผมทุกคนวันนี้ก็ขอทีมตึงๆหน่อยละกันนะอ่าก็ผมยังคิดหนักเลยนะผมทุกคนว่าผมเนี่ยจะเติมเงินหมื่นหนึ่งดีหรือเปล่านะโอ้โหสำหรับทีมนี้ก็เป็นเลเวล Legend หกสิบเอ็ดนะโอ้โหทีมนี้ค่อนข้างที่จะมีตัวดีๆเยอะนะแล้ว damage หลักของเขาก็เป็นเจสสิก้า Necromancer นะอ่าก็เป็น damage หลักของเขานะแล้วก็พกดาวินชีมาด้วยแต่เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะผมทุกคนว่าเราจะกดทีมเขาไหวหรือเปล่านะผมทุกคนอ่าทีเกมนี้ก่อนมองว่าตึงๆอยู่นะ จริงๆผมอยากได้เอลซ่ามากๆเลยเว้ยมันเอามา buff แต่ว่าผมก็กลัวว่าแบบในอนาคตพอเวลามันหมด buff ลดแร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับเออหมด buff damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเล่นยากนะก่อนมองว่าเออแล้วผมกลัวอีกอย่างก็คือมันมันอุ้ยผมใช้ item นะผมเผลอกดผิดนะผมทุกคนก็คือผมกลัวอีกอย่างตรงที่ว่ามันเนี่ยมันมี skill reset skill ใช่ไหมแล้วมันจะมา buff กับตีกิจนมันแบบใช้ skill รัวๆใช้แต่ skill buff ไม่ยอมใช้ skill ทำ damage นะผมกลัวนี้มากเลยนะผมทุกคนเพราะว่า skill buff มันจะมีโอกาสติดมากกว่า skill ทำ damage อยู่แล้วนะสำหรับเกมนี้นะผมทุกคนอ่ะก็เห็นผลชัดเจนนะว่าทีมเลเวล Legend หกสิบเอ็ดเนี่ยไม่สามารถต้านทานเราได้เลยนะจริงๆผมจะไม่อยากใช้ item นะเว้ยเกมเนี้ยคือผมกดผิดไว้ระหว่าง A กับ B แล้วไปโดนลูกไฟนะผมทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับ Legend หกสิบเอ็ดก็โดนเราเชือดนิ่มๆอะครับโอ้โหมันนิ่มเกินอะอ่ะเดี๋ยวเจอที่ทีมต่อไปเลยละกันนะผมทุกคนขอที่ตึงกว่านี้ละกัน ทีมนี้เป็นทีม Legend สิบเก้าเล่นชิโนบุนะ สำหรับชิโนบุกับแซลลี่ช็อตกันเนี่ยก็จะแนะนำเป็นแซลลี่ช็อตกันนะมันเป็นตัวที่มีความสามารถใกล้เคียงกันมากนะผมทุกคนแล้วก่อนมองว่าแซลลี่ช็อตกันเนี่ยเล่นได้ดีกว่าด้วยนะแล้วแซลลี่ช็อตกันเนี่ยมันมี damage ทะลุอมตะสอง skill นะเป็นตัวฟรีที่หาได้ง่ายแล้วก็ดีมากๆเลยนะผมทุกคนก่อนมองว่าถ้าปั้นอ่ะปั้น max ตัวแรกตัวที่สองตัวที่สามมันไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับแซลลี่ช็อตกันนะอ่าก็ปั้นๆไปเถอะตัวมันมีความสามารถในการเล่นแร่แปรธาตุด้วยแล้วมันก็พอเวลาเล่นในสนามจริงมันก็โหดด้วยนะผมทุกคนแร่ก็น้อยโหตัวแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะแซลลี่ช็อตกันนะ อ่าโอเคครับก็เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่เลเวล Legend สิบเก้าหรือเปล่าอะครับโคตรนิ่มอะครับโอเค ก็วันนี้มันเพิ่งจะ re-league นะมันเพิ่งจะ re-league มาแต่ว่าของผมเนี่ยเออมันมันยืนประมาณเพชรสองนะเพิ่ง re-league มานะผมทุกคนถ้าเกิดเล่นสิ้นสัปดาห์เงี้ยแบบทีมป้องกันผมก็จะพาไปประมาณ Master สาม Master สองนะประมาณนั้นนะ อ่าก็ประมาณนี้นะผมทุกคนเราชนะรี Legend สิบเก้าอย่างนิ่มอะครับโอ้โหโคตรนิ่ม เดี๋ยวเจอที่ทีมต่อไปเลยละกันนะ ก็สบายๆนะทุ่งสังหาร ตอนนี้เดี๋ยวผมขอดูคะแนน Master หนึ่งก่อนนะว่าเออ Master หนึ่งเนี่ยเขากี่คะแนนกันนะผมทุกคน ก็แค่ สองพันห้าร้อย คะแนนเองนะผมทุกคนตอนนี้ผมปาไป สองพันสามร้อย แล้วนะเออผมใกล้จะขึ้น Master หนึ่งได้แล้วผมชนะอีกสิบเกมผมขึ้น Master หนึ่งได้เลยเนี่ยทุกคน แบบแล้วสิบเกมเนี่ยผมมองว่าชิวๆด้วยนะผมกดไปเจอทีมไหนผมก็ว่าผมน่าจะงัดไหวเกือบทุกทีมนะผมโอ้โหแต่ทีมนี้ก่อนมองว่าถ้าเกิดเกียร์เขาแข็งเนี่ยเราเล่นยากมากเลยนะผมทุกคนเพราะ Ranger ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะออกไปทางชนะทาง Ranger ทีมเราด้วยซ้ำนะแล้วเรื่องเลเวลอะไรเงี้ยเราเสียเปรียบหมดเลยนะอ่าเดี๋ยวรอดูนะผมทุกคนผมกลัวเป็นคนที่กลัวเทพีอาม่ามากเว้ยทุกคน ผมต้องใช้ item นะเกมนี้นะผมไม่ประมาทนะเพราะว่าเกมนี้ผมผมเห็น Ranger ผมกดปุ๊บผมรู้เลยนะว่าทีมเรามีโอกาสแพ้ทางสูงมากนะ อ่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะผมทุกคนว่าเกมนี้เกียร์เขาแข็งหรือเปล่า ถ้าเกียร์เขาแข็งเขาก็ชนะนะผมทุกคน แต่ถ้าเกียร์เขาบางเราก็น่าจะตบเขานิ่มๆนะ อ่าโอเคโอ้โหบอสเคเยอะว่ะ ก็โหค่อนข้างที่จะตึงเลยทุกคนเกมนี้สำหรับผมผมมองว่าตึงเลยนะ อ่า เดี๋ยวลองดูโอ้โหแผงหลังเขาก็ก็ก็พอได้นะผมทุกคนสำหรับเกมนี้ ผมจะพยายามเล่นให้ได้นะผมทุกคน เกมนี้เริ่มจะเห็นผลแล้วนะ คือ Ranger ฝั่งเขาเนี่ยแบบเกียร์สู้เราไม่ได้นะผมทุกคน ทั้งทั้งที่ Ranger เขาเนี่ยเป็น Ranger ที่คล้ายคลึงกับทีมเรามากนะ แล้วก็เออแร่เขาอะไรเงี้ย Legend สิบเก้าแร่มันมากกว่าเราเยอะแยะอยู่แล้วนะผมทุกคนแร่เขาตกประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน นะ แต่แร่ผมแค่ สองพันหกร้อยหกสิบ ผมก็งัดเขาไหวแล้วนะผมทุกคนสบายสบายแล้วครับ ตอนนี้ easy ทีมนั้นไม่ไม่น่าจะโต้เถียงเราได้นะ ความสามารถ hyper ของ Ranger ผมเนี่ยมันมันกดทีมเขาอยู่นะอ่าโอเคครับ ก็ชนะไปได้อีกหนึ่งทีมนะผมทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่ทีมต่อไปเลยละกันนะ ก็โอเคโอ้ยทีมนี้เล่นหม้อบินแม็กนะ ก็หม้อบินผมผมผมไม่ได้ตัวกันบินมานะ ผมหนีก่อนละกัน อ่าทีมนี้ โอ้โห ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่นะ เป็นทีมเลเวล Legend สี่สิบแปด นะผมทุกคนเดี๋ยวจะกดให้ทุกคนได้ดูนะว่าจะไหวหรือเปล่านะผมทุกคนก็คือเราตี Legend มากี่ทีมแล้ววะสี่ห้าทีมนะผมทุกคนผมยังกดเขาสบายๆทุกทีมเลยนะ อ่าเดี๋ยวรอดูทีมนี้ก่อนละกันนะ ถ้าเกิดผมเจอทีมไหนที่แบบว่า cooldown Ranger ไวๆอะไรเงี้ยผมน่าจะผมน่าจะโดนกดอยู่นะ อ่าโอเคครับ ทีมนี้ผมมองว่าโอ้โหชัดเจนเลย Ranger เราแม่งกดเขานิ่มเลยกินนิ่มเลยนะผมทุกคนสำหรับเกมนี้นะ อ่าโอเคครับ ผมก็ใกล้จะขึ้น Master หนึ่งแล้วนะ ไม่รู้อีกอีกผมชนะอีกห้าหกเกมแล้วมั้ง โอเคครับ ก็เลเวล Legend สี่สิบแปด โดนเรากินนิ่มไปแล้วนะผมทุกคนสำหรับเกมนี้ โอเค โอ้โห สบายสบายนะผมทุกคนทนทานนะ ทนทานแบบไม่ต้องกด item อมตะก็ใช้ได้นะผมทุกคน เพราะว่าทีมไหนที่มีโยมิเนี่ย จะเป็นโยมิเป็นเป็นเหมือน Ranger ที่ทำให้ทีมเราป้องกัน item อมตะเอ้ย item item ลูกไอลูกน้ำแข็งได้นะผมทุกคน อ่า เพราะมัน buff อมตะเวลาโยมิตายปุ๊บมันก็จะ buff อมตะให้เพื่อนนะ เฮ้ย ผมทำไมไม่ขึ้น Master หนึ่งวะ อ๋อ เหลืออีก เหลืออีกสองเหลืออีกร้อยห้าสิบเหลืออีกร้อยห้าสิบคะแนนนะผมทุกคน ผมผมนับผิดนะผมเผลอนะ อ่า เดี๋ยวลองตีต่อเลยแล้วกัน ขอเป็น Legend หนักๆนะ อ่า ทีมนี้นะผมทุกคน เดี๋ยวรอดูนะผมทุกคนว่าเราจะไหวหรือเปล่า ทีมนี้เขาก็มีมี Ranger พอๆกับเราเลยนะ อ่า เดี๋ยวลองดูนะผมทุกคนว่าเราจะกดเขาอยู่หรือเปล่านะสำหรับเกมนี้ โอเค Ranger ของเขาแลดูเหมือนว่าเรียกออกมาช้านะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมว่าเกมนี้เราน่าจะชนะเขาได้แบบไม่ต้องเสีย item เลยนะผมทุกคน เพราะว่า Ranger ของเขาเนี่ยเรียกช้าแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ตอนนี้ Ranger ของเขาไม่สามารถทนทาน damage ได้สังเกตแผงหลังนะ โดนเราเล่นงานหนักมากนะผมทุกคนต่อให้เขาจะใช้ item อะไรก็ไม่ไม่ไม่สามารถพลิกกลับมาชนะทีมเราได้แล้วนะสำหรับเกมนี้จากการประเมินด้วยลูกตาของผมนะ อ่าโอเค เห็นผลชัดเจนนะผมทุกคนว่า Ranger ของผมเนี่ยจ่าย skill ได้แม่นกว่านะ โอเคครับผมทุกคนชัดเจนโอ้โห Ranger ฝั่งเขาเริ่มร่วงเป็นลองกองเลยนะ โอ้โหไม่ไม่ไม่น่ารอดนะผมทุกคนจากจากการคำนวณ เกมนี้สบายๆแล้วนะทุกคนอ่าก็ Ranger ฝั่งเขาเนี่ยก่อนมองว่าบอสเคเนี่ยเป็นตัวที่ทุกคนควรมีติดทีมจริงๆนะมันเป็น Ranger ที่เล่นได้ทุกลีกจริงๆแบบเล่นตั้งแต่ลีกง่อยๆอ่ะยันลีกตำนานอ่ะสบายอ่ะจริงๆบอสเคใช้ไปเถอะ นี่นะผมทุกคนก็เห็นผลชัดเจนนะเลเวล regen หกโดนแล้วตบไปอีกแล้วนะผมทุกคนแบบ no item นะ ก็เหลืออีกแค่ไม่กี่คะแนนเราก็จะขึ้นเอ่อ master หนึ่งได้นะผมทุกคน